อ๋อนะครับอ่านี้นักศึกษานะฮะอันนี้ เป็นทีวีนะครับยี่ห้อไดสตาร์นะครับอาการเสียก็คือมีเสียงดัง ติ๊ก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 อยู่ใน เครื่องนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูโครงสร้างภายนอกมันนะครับ จอสิบสี่นิ้วนะครับอันนี้ นี่นะครับไดสตาร์ นะฮะอ่าเดี๋ยวก็จะเปิดให้ดูนะครับว่าอาการเสียเป็นแบบไหนนะครับ ฮะ อ่าเรามาเปิดสวิตช์นะครับเปิดสวิตช์ นะ อ่าไฟไม่เข้าเครื่องเลยนะครับ นะฮะ อ่าเดี๋ยวจะมาแกะดูนะครับ ข้างในมันนะครับ นะครับนักศึกษานี้เราได้ทำความสะอาดนะครับเป่าฝุ่นทำความสะอาดแล้วนะครับ อ่าก็คือมันสตาร์ทเวลากดสวิตช์ไปเนี่ยนะครับนะ มันสีดังตึ๊ดๆๆนะเหมือนไม่ไม่สตาร์ทนะครับนะไม่สตาร์ทนี่ปุ๊บนะแกะมาก็ดูนะ นี่นะครับ นี่เป็นภาค switching นะครับกูก็มาเช็คภาค switching นะครับนะ switching นะสีตรงนี้ก็คืออะไรฮะนะสีสตาร์ทตัวนี้นะครับจะเป็นสีสตาร์ทนะครับเปลี่ยนเลยนะครับ อันนี้เปลี่ยนเลยสิบไมโครฟาราดนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนสายเข้าไป แล้วก็มาย้ำนะครับอ่า อ่านี้จะใช้เป็น switching เนี่ยก็ใช้เป็น power MOSFET นะครับหรือ switching บอร์ดนี้มันก็ใช้มาค่อนข้างจะนานแล้วนะครับนะ อ่าเรามาดูนะครับนี่เห็นนะครับเป็นเปลี่ยนสีแล้วนะครับนะเปลี่ยนเปลี่ยนสีแล้ว ออกเมื่อก่อนนั่นจะดำนะครับเปลี่ยนสี อ่าไม่คือมีความร้อนนะครับ นี่แล้วก็นะครับนะ บัตร จี ไอ ซี เวอร์นะครับนะ ไอ ซี เวอร์ก็บัตร G ไปแล้วนะครับนะคือย้ำทีเดียวเลยไอ้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับนะปัญหาก็คือถ้าไม่สตาร์ทหรือมันฮะนานติดเราก็มาดูอีกส่วนนี้นะฮะ ไอ ซี ควบคุมตัวนี้นะครับ นะ ไอ ซี ควบคุมตัวนี้นะครับนะก็คือมัน จะหลุดหลวมนะอันนี้กู นะกูถอดไปข้างแล้วนะครับนะเดี๋ยวมาดูใต้ปิ้นนะครับ เดี๋ยวมาบัตร G นะครับเรามาดูซิว่านะครับทำงานไหม อ่านี่เดี๋ยวบัตร G ที่หลังนะตอนนี้ อ่า เรามาดูใต้ปิ้นนะครับนี่นะครับนะนี้ นะนะฮะนี่นะครับอันนี้กูแล้วฮะ อ่า ตัวตะกั่วเก่ามาแล้วครับเดี๋ยวจะตะกั่วโบะมาตะกั่วใส่เข้าไปใหม่
แนวกระแสรายได้ของลูกเล็กก็มี
นะ ตะกั่วใส่เข้าไปใหม่นะครับ เดินนะครับนี่ซีเวอร์นะครับ อืม ซีเวอร์ นะเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะลองบัตรคีนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวเก็บประจุ ตัวนี้นะฮะ นะ อ่านะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูนะครับนะมันจะทำงานไหมนะฮะ อ่านะครับนี่นักศึกษานะครับครูได้เปลี่ยนสีไปแล้วนะครับ เปลี่ยนสีแล้วก็บัตร จี ไอ ซี เวอร์ นะครับบัตร จี ไอ ซี เวอร์ แล้วก็ ไอ ซี ตัว ไอ ซี ควบคุมนะครับ นี้เราก็จะมาเปิดดูเครื่องซินะครับมันทำงานไหม นะฮะเปิดเสร็จปุ๊บลองเขย่าดูซิ แล้วก็สวิตช์ปุ๊บ อ่าเนี่ยปุ๊บนะได้ยินเสียงนะครับนะได้ยินเสียงแล้ว อ่าตอนนี้นะเรามาดูซิจอภาพมาอย่าง นี่นะครับเนี่ยมี จอภาพมานะครับทีนี้ เราก็จะมาเขย่าดูซิว่า นะครับ เรามาเขย่าดูซิว่านะครับมันใช้งานได้ไหม นะเราก็นะเขย่าแผ่นปิด จับเขย่าเขย่า ภาพมาไหมครับ เขย่าเขย่าดูนะครับ เราก็มาดูนะครับภาพหน้าจอ ดูภาพหน้าจอก็ยังอยู่นะครับนี่นะฮะ นะครับภาพหน้าจอก็ยังมีอยู่นะครับ นี่นะ นี่นะครับรักษาอาการการเสียของตัวนี้ก็คือนะปิ้นหลวมด้วยนะครับ ปิ้นหลวมด้วยอันนี้ก็คือตัวสตาร์ทนี่ก็คือเปลี่ยนไปเลยนะครับอันนี้นะฮะ เพราะมันใช้งานมานานแล้วก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ นี้ อ่า อ่าแล้วก็หาจุดบัตรจีอื่นอีกนะครับอ่าในที่มันหลวมอีกนะครับแล้วก็ เราก็ลองมาดูอีกทีด้วยว่านะฮะ อ่าไหนที่มันหลุดหลวมแล้วก็เราก็ อันนี้ไม่จำเป็นต้องลองสัญญาณภาพนะครับนะเพราะเราดู เอ วี แล้วสัญญาณมันมาแล้ว อ่าตอนนี้อ่าการเสียก็คือการเสียของตัวนี้ก็คือนะครับนะ อ่าจุดบัตรจีมันหลวมนะครับจุดบัตรจีหลวมแล้วก็ ย้ำจุดบัตรจีแล้วก็ เปลี่ยนสีตัวนี้นะครับสีสตาร์ตัวนี้ไปตัวหนึ่ง นะครับสานักศึกษานะเราได้ใส่บอร์ดเข้าไปนะครับตอนนี้เรามาเปิดแล้วลองก็ยาวดูที่ว่าที่เราบัตรจีไปมันใช้ได้ไหมครับแล้วก็จะเปิดนะครับ สวิตช์นะฮะ อ่านี่มีสัญญาณเสียงมานะครับนะ เราก็เขย่าบอร์ดนะครับนะฮะ อ่านี่นะครับนะใช้ได้เลยนะครับ อ่าเขย่านะครับ อ่าอ่าเรามาดูนะครับตอนนี้เรามาดูนะอ่าชั่วโมงที่แล้วเราเราครูสอนไปนะครับมีโยกนะครับอันนี้เป็นโยกของทีวีจอ จอธรรมดานะฮะจอนูนนะครับ โยกธรรมดาของมันสามารถวัดได้นะครับวัดค่าต้านทานได้ อ่า อ่านี่ก็มีเบอร์บอกมานะครับนี่ศูนย์สามนะครับเนี่ยเบอร์ศูนย์สาม อ่ามันจะเป็นขดลวดนะครับขดลวด อ่าทางด้านเบอร์ทางด้านหอนะครับนี้ สามารถวัดได้ นี่นะครับอ่าทำมาแล้วนะฮะ อ่า จุดบัตรจีหลวม นะครับ อ่าเขย่า อ่า ก็ดูจอภาพนะครับอันนี้นะฮะคือปรับไว้ที่ คือปรับสโนว์นะครับนะปรับช่องไว้นะครับปรับช่อง นี่นะครับ นะ นะฮะ อ่านะครับอันนี้ก็คืออ่าครูเอาไว้แค่นี้นะครับนะนักศึกษาได้ความรู้นะครับไม่มากก็น้อย อ่า ของทีวีนะครับนะซ่อมทีวีนะครับ อ่านะครับไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ